ลอดอุโมงค์ภูเขาน้ำแข็ง ถนนจากเมืองทบิลิซีซึ่งเป็นเมืองหลวงของจอร์เจีย เส้นทางนี้ปกติจะมีรถบรรทุกขนาดใหญ่ วิ่งเพื่อขนส่งสินค้า รัสเซียจอร์เจียครับ ซึ่งบางจุดของถนนสายนี้ต้องเจาะอุโมงค์ผ่านภูเขา ซึ่งจะเป็นช่องทางแคบๆ มีรถบรรทุกขนาดใหญ่วิ่งสวนทางกันในนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ารถบรรทุกของเขาจะมีขนาดใหญ่กว่าทางบ้านเรามากครับ บรรยากาศบนรถก็จะเงียบสงัดครับ ไม่รู้ว่าทุกคนหลับหรือว่าตื่นเต้นกันก็ไม่ทราบครับ สำหรับผมคิดว่ามันตื่นตาตื่นใจดีครับ ที่นี่ห่างจากรัสเซียประมาณ สองร้อย กิโลเมตร คือบริเวณเดียวกับคลิปทางเหน็บหนาวอันยาวไกลนั่นแหละครับ แต่ผมตัดเฉพาะตอนที่ลอดอุโมงค์มาให้ดูกันครับคลิปนี้ต่อจากหนทางที่เหน็บหนาวอันยาวไกลนั่นแหละครับ แต่เราจะเข้าไปดูภายในอุโมงค์กันนะครับว่าบรรยากาศภายในอุโมงค์ที่มีสภาพหนาวเย็นนั้นข้างในมันจะเป็นอย่างไรบ้างครับเห็นไกด์ท้องถิ่นบอกว่าภายในอุโมงค์มันจะเป็นช่องทางแคบๆนะครับ เพราะฉะนั้นรถบรรทุกก็จะให้หยุดก่อนนะครับ ไม่ให้วิ่งในช่วงนี้นะครับ รถโดยสารแล้วก็รถขนาดเล็กแค่นั้นนะครับ ที่จะวิ่งในช่วงนี้ได้นะ สังเกตดูด้านข้างอุโมงค์นะก็จะเป็นน้ำแข็งทั้งหมดนะ แล้วก็จะมีช่องสว่างที่เจาะเป็นช่วงๆนะเพื่อให้แสงสว่างเข้าแล้วก็ระบายอากาศนะ ก็ดูน้ำที่หยดออกมานะมันจะ กลายเป็นน้ำแข็งเลยนะ เห็นไหมฮะก็น้ำแข็งยื่นออกมาเป็นแหลมๆเลยนะ ดูน้ำที่หยดลงมาแล้วกลายเป็นน้ำแข็งเลยนะแหลมๆอยู่ข้างล่างนะ เขาให้สัญญาณแตรก็แสดงว่าให้รถข้างนอกหยุดรอนะ รถเล็กก็จะรออยู่ข้างนอกนะให้รถใหญ่วิ่งผ่านไปก่อน ทำไมรถบรรทุก ผ่านมาคันหนึ่งนะปกติต้องจอดรอนะ สำหรับ ภาพที่รถบรรทุกจอดรอกันเป็นขบวนนี่ผมก็ถ่ายไว้นะจะนำมาเสนอท่านอีกคลิปหนึ่งนะ คือรถบรรทุกจะจอดรอ ยาวหลายกิโลนะ ก็จะนำมาเสนอท่านผู้ชมอีกคลิปหนึ่งนะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ที่นี่น้ำทับทิม ถือว่าเป็นน้ำอื่นปกติอะเพราะที่นี่เขาปลูกทับทิมองุ่นเยอะนะครับ